เออเราก็คุยกันนะครับอยู่ คุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คบหาดูใจกัน ถ้าบอกเลยว่าก็ไม่โสดแล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็ดูแล work ดีครับ
ยังต้องติดตามกันต่อค่ะ หลังจากที่ สไปร์ SPD ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ได้เผยสถานะว่ากำลังคุยคุยอยู่กับอุงเอิงนะคะ เด็กในสังกัด SPD เวลาไล่ๆกันกับที่หนุ่มแน็กชาลีค่ะ ประกาศคบเก๋ไก๋สไลเดอร์ แฟนเก่าของสไปร์นะคะ โดยสไปร์และอุงเอิงค่ะ ถูกชาวเน็ตถล่มแหลกเลยนะคะว่าแอบคบกันมาตั้งนานแล้ว ทำไมต้องมาเปิดตัวตอนที่แน็กประกาศคบเก๋ไก๋อีกทั้งในไลฟ์ยังมีบางมุมนะคะที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยรุมถล่มอุงเอิงค่ะว่าจุ๊บแก้มสไปร์โชว์
อย่าเลย
ดูแล้วพูดอะไรไม่ได้แกงอะไรแกงอะไรแกงอะไรไปไป
อย่าเลย
เออเออ
อ่ะจริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวบังให้อ่ะ
เขาบอกจะโดนแบนใช่ไหม
เฮ้ย ชั่วโมงเลยฮะ
เฮ้ย
ซึ่งหนึ่งในคนที่วิจารณ์เรื่องนี้นะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือ beauty blogger ชื่อดังนะคะ หรือยูทูบเบอร์สาวนะคะ อย่างคุณนุ่นนบลักษ์นั่นเองค่ะ โดยสาวนุ่นค่ะก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ข่าวของอุงเอิงและหนุ่มสไปซ์นะคะว่า อันนี้ทำไมรู้สึกว่าเขาใจร้ายจัง เก๋เลิกกับแฟนเพื่อนก็ตามฝั่งสไปร์ไปหมดแล้ว จะคบใครก็ได้ก็ดันมาคบเพื่อนเก๋พอถึงเวลาเขาเจอคนที่ใช่มีรักใหม่วันสองวันก็เปิดตัวทับเขาเลย ใจร้ายเกิน โดยข้อความนี้เองนะคะก็ทำให้ประเด็นดังกล่าวค่ะร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง ด้านแฟนๆของหนุ่มสไปร์และอุงเอิงนะคะก็ได้ออกมาปกป้องค่ะ โดยกล่าวว่าความจริงแล้วเนี่ยสไปร์แล้วก็อุงเอิงนะคะไม่ได้เปิดตัวตามใคร ทุกครั้งที่สไปร์นะคะถูกถามเรื่องความรัก เขาก็มักจะตอบว่ามีคนคุยแล้วทุกครั้งมาตั้งนานแล้วด้วย ส่วนเรื่องเพื่อนๆที่ตามมาอยู่กับสไปร์นั้น ก็เพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนของสไปร์มาตั้งแต่แรกนั่นเอง ต่อมากันท่านผู้ชมสไปร์นะคะก็ได้มีการออกมาเผยข้อความแชทค่ะที่คุณนุ่นนะคะทักไปเพื่อขอโทษนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยสไปร์ค่ะระบุแคปชั่นว่าข้อมูลที่พี่นุ่นเอาไปเผยแพร่ทั้งหมดไม่ใช่ความจริงนะครับ พี่เขาทักมาขอโทษส่วนตัวแล้ว เดี๋ยววันนี้จะออกมาชี้แจงทั้งหมดครับ ใครที่ติดตามผมกับเอิงน่าจะรู้กันดีนะครับจากนั้นกันท่านผู้ชมหนุ่มสไปร์แล้วก็อุงเอิงนะคะก็ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดโดยเรื่องแรกเนี่ยเป็นประเด็นของคุณนุ่นนบลักษ์ค่ะทั้งคู่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไม่อย่างนั้นคุณนุ่นเองนะคะก็คงไม่ทักมาขอโทษแบบนี้สไปร์นะคะได้กล่าวว่าอุงเอิงและเก๋ไก่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อน และทั้งคู่ค่ะก็ไม่ได้มีเจตนาเปิดตัวทับใคร ถ้าใครที่ดูไลฟ์นะคะก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไร ทั้งคู่นะคะเล่นกันแบบนี้มานานแล้วก่อนที่จะยืนยันว่าไม่ได้มีการหอมแก้มกันจริงๆอย่างที่เป็นข่าวนะคะงานนี้อุงเอิงค่ะถึงกับปล่อยโฮกลางไลฟ์เลยทีเดียวเพราะรู้สึกเสียใจนะคะที่คนที่ตนเองชื่นชอบมองตัวเองเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะเพราะว่าคุณนุ่นนั้นก็ได้ขอโทษแล้วและรู้ว่าความจริงคืออะไรถ้าเป็นไปได้ทั้งคู่นะคะก็อยากให้คุณนุ่นค่ะออกมาช่วยแก้ข่าวอีกด้วยประเด็นต่อมากันท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่หลายคนนะคะเข้าใจผิดกันมานานนะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องมือที่สามสไปร์นะคะยืนยันว่าอุงเอิงเนี่ยไม่ได้แย่งสไปร์มาจากใครนะคะในตอนนั้นเนี่ยสไปร์เนี่ยได้เลิกลากับเก๋ไก่แล้วและตนเองเนี่ยก็ได้ทักไปหาอุงเอิงก่อนตนรู้จักอุงเอิงเพราะว่าเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนหลายคนบอกว่าทั้งคู่ร่วมงานกันมาหกปีซึ่งไม่เป็นความจริงเลยทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าหกปีที่แล้วมีอุงเอิงหรือยังส่วนเรื่องสถานะความสัมพันธ์หนุ่มสไปร์นะคะก็ได้ยอมรับในที่สุดว่าทุกครั้งที่บอกว่ามีคนคุยคนคนนั้นเนี่ยก็หมายถึงสาวอุงเอิงนั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะหนุ่มสไปร์ก็ได้กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทและอุงเอิงเสียหายมีผลกระทบต่อการรับงานดังนั้นจากที่ชี้แจงในวันนี้หากใครที่ยังไปคอมเมนต์เสียหายหายตนจะดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างต่อไปและดูเหมือนว่าสาวอุงเอิงค่ะจะกลับมายิ้มได้อีกครั้งเพราะว่าล่าสุดค่ะเธอได้จัดแฟนมิทติ้งครั้งแรกนะคะและฉลองวันเกิดไปพร้อมๆกันแถมยังมีหนุ่มสไปร์นะคะปลอมตัวมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดสาวอุงเอิงแล้วก็ให้ของขวัญสุดพิเศษนะคะนั่นก็คือ Samsung Galaxy Flip ไฟว์ นะคะเพราะว่าอุงเอิงเนี่ยเคยลงสตอรี่ว่าอยากได้ค่ะหนุ่มสไปร์ก็เลยจัดให้ซะเลย
Galaxy Flip นะคะ โอ้ยแฟนคลับชื่ออะไรคะเนี่ย เขามีโทรศัพท์แบบเครื่องเขาก็ทำงานยากเลย นี่ทุกคนคะเหมือนพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เหรอคะแต่ว่าน่ารักมาก แค่นี้เหรอ
แต่ว่าช็อตเด็ดที่ทำแฟนคลับกรี๊ดกันลั่นโลงนะคะ นั่นก็คือคำพูดของสไปร์ค่ะที่เผยว่าจริงๆอ่ะผมก็เปิดเผยกับอุงเอิงไปแล้วว่าเราก็คุยกันอยู่ในตอนนี้ก็คบหาดูใจกันทำเอาอุงเอิงนะคะเขินตั้งตัวไม่ทันก่อนที่สไปร์ค่ะจะพูดว่าอ๋อผมใช้คำผิด แต่ก็เจอเพื่อนเบรกแรงนะคะที่ว่าเออก็ไม่ต้องกักหรอกพูดไปหมดขนาดนี้แล้ว ซึ่งหนุ่มไปนะคะก็เผยว่าไม่ไม่ผมอาจใช้คำศัพท์ผิด ถ้าบอกว่าไม่โสดแล้วก็ถือว่าตอนนี้ดูแลอุงเอิงอยู่ครับ
เออจริงๆอ่ะผมก็ได้เปิดกับเปิดเผยกับเมืองไปแล้วว่าเออเราก็คุยกันนะครับอยู่คุยกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คบหาดูใจกัน
คุณหา คุณหลุดเหรอ
เอา อ๋ออ๋อผมผมอาจจะใช้ศัพท์ผิด ใช้ศัพท์ผิด
เออ ไม่ต้องกักหรอกพูดไปขนาดนั้นแล้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลงเวทีได้เปล่าเดี๋ยวหน้ากูหลาได้ข่าวอีก
ช็อกอยู่ก็เรื่องนะอะไรนะ
ตัดออกไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ไม่ผมผมอาจจะใช้ศัพท์ผิดแต่ว่าก็บอกเลยว่าอ่ะถ้าถ้าบอกเลยว่าก็ไม่โสดแล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็ดูแลเมืองอยู่ครับ
ท่านผู้ชมคะงานนี้หนุ่มไปรท์ก็พูดชัดแล้วนะคะว่าไม่โสดกำลังคบหาดูใจแล้วก็ขอดูแลอุงเอิงอย่างเป็นทางการทำเอาแฟนคลับนะคะเขินตามกันไม่ไหวจริงๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ